สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊กคลิปนี้เราก็จะมาดูศาสตราเทพรุ้งชิ้นที่ 2 กันนะครับ ก็เป็นชิ้นที่คู่กับดาบอิงฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยันพิทักษ์ไทกงนะ ถ้าเกิดว่าเปิดแบบภาพมาก็ได้ status เพิ่มมาเยอะเลยนะ ยันพิทักษ์ไทกงก็มี skill อยู่ 2 อันนะ มาดู skill อันแรกกันก่อนนะ พันสายฟ้าพิโรธ เมื่อแม่ทัพได้รับการโจมตีตัวนี้น่าจะเป็นการโดนโจมตีนะ ถ้าเกิดว่าหลบหลีกนี่ไม่แน่ใจว่าจะเกิด skill หรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าโดนโจมตีเนี่ยก็มีโอกาส 40% กระตุ้นสาบสายฟ้า สาบสายฟ้าเนี่ยก็จะสุ่มโจมตีศัตรู1รายนะ ทุกรอบกระตุ้นสูงสุด1ครั้ง ก็น่าจะเป็น1 turn นะตัวนี้1 turn ออกการโจมตีได้1ครั้งนะถ้าเกิดว่าการต่อสู้มี5 turn ก็อาจจะออกการโจมตีได้5ครั้งนะสาบสายฟ้าเนี่ยจะสร้าง damage เป็น damage เวทนะครับ และมีโอกาส 30% มึนงงเป้าหมาย1รอบ และมีโอกาส 20% ที่จะสร้าง damage เป็น2เท่านะ แล้วถ้าเกิดว่าทำ damage เป็น2เท่าเนี่ยโอกาสมึนงงจะเพิ่มขึ้นเป็น 50% นะ จาก 30% เป็น 50% นะ และในขณะเดียวกันก็ยังลดอัตราคีของเป้าหมายอีก 20% 2 รอบ skill ที่1ก็ทำ damage ได้นะ ก็เป็นสายเคาน์เตอร์เนาะ ทำ damage ได้แล้วก็เป็นมึนงงได้ด้วยนะ 30% ก็โอกาสสูงอยู่นะ ถ้าเกิดว่า damage 2เท่าเนี่ยก็ยังได้อีก มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกเป็น 50% นะ มาดู skill ที่2กันนะฮะ พรแห่งสวรรค์นะ เมื่อเริ่มการต่อสู้ก็จะได้รับ ยานไทกงมา3อันนะยานไทกงเนี่ยแต่ละอันก็จะเพิ่มการหลบหลีกแล้วก็เลี่ยง damage ให้ตัวเอง 10% เพราะงั้น3อันก็น่าจะเพิ่มเป็น 30% นะครับ ยานไทกงอันที่1เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อเลือดของตัวเองต่ำกว่า 70% เป็นครั้งแรกนะ ก็จะอัญเชิญสายฟ้าโจมตีศัตรูทั้งหมดก็คือที่อยู่ในสนามนะ สร้าง damage เวท 150% มีโอกาส 10% ที่จะมึนงงเป้าหมายนะ เพราะงั้นก็ ทุกตัวที่ยังอยู่ในสนามนะ ก็มีโอกาสมึนงงอีก 10% นะ แล้วตายานอันที่2 เมื่อ HP ของตัวเองต่ำกว่า 40% เป็นครั้งแรกก็จะใช้ตายานตัวนี้เนาะ เพิ่มอัตราหลบหลีกแล้วก็ เลี่ยง damage ให้กับฝ่ายตนทั้งหมด 10% และยังฟื้นฟูเลือดให้ตัวเองอีก 8% ของค่า HP สูงสุดนะ ขณะเดียวกันฟื้นฟูให้ตัวเองอีก 15% ของค่า HP สูงสุด ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัวไหนแปลผิดหรือเปล่านะ ฟื้นฟูให้ตัวเอง2ครั้งนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆยังไงก็ฟื้นฟูให้ตัวเองเนี่ย รวมกันก็ 23 นะ ไม่ว่าถ้าเกิดว่าอันใดอันหนึ่งเนี่ยเป็นฟื้นฟูให้ทีมนะ ถ้าฟื้นฟูให้ทั้งทีมอันใดอันหนึ่งเนี่ย แต่ตัวเองก็ยังได้ 23% อยู่ดีนะ ตายานอันที่3เนี่ยจะมีผลก็ต่อเมื่อ ตัวละครตายนะ และมีโอกาส 50% ใช้ตายานนี้ฟื้นคืนชีพมาได้เลือดคืน 20% นะ หรือสร้าง damage ให้เป้าหมาย 20% ของค่า HP สูงสุด ก็คือไม่ได้ชุบตัวเองขึ้นมานะ แต่ว่าทำ damage เป็น 20% ของค่า HP แทนนะ ตายานแต่ละอันกระตุ้นสูงสุด 1 ครั้งก็มีผลตายานอันละ 1 ครั้งแค่นั้นนะ ตัวนี้ผมมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะเป็นข้อสงสัยก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อเริ่ม การต่อสู้มาเนี่ยจะมีตายานไทกง ให้ 3 อันนะ แต่ละอันหลบหลีกและเลี่ยง damage เพิ่ม 10% ก็คือ 3 อัน 30% นะ แล้วถ้าเกิดว่าตายานอันที่ 1 มีผลไปแล้วเนี่ยก็คือเลือดของตัวเองต่ำกว่า 70% เนี่ยครั้งแรกจะใช้ตายานอันนี้ นั่นหมายความว่าตายานที่มีอยู่ 3 อันก็จะเหลือ 2 อันใช่ไหม นะครับ แล้วก็โจมตีทั้งหมดโอเค แล้วถ้าเกิดว่าใช้ตายานอันที่ 2 ไป ตอนที่เลือดต่ำกว่า 40% เป็นครั้งแรกนะ ก็จะใช้ตายานอันนี้ไปนะ นั่นหมายความว่า ตายาน 3 อันก็จะเหลือแค่ 1 อันนะ ก็จะเพิ่มหลบหลีก 10% นะ แต่ว่าตายานอันที่2เนี่ยเมื่อใช้แล้วเนี่ยจะมีหลบหลีกและเลี่ยง damage เนี่ย 10% นั่นหมายความว่าอัตราหลบหลีกและเลี่ยง damage เนี่ยก็จะยังอยู่ที่ 20% อยู่เหมือนเดิมนะ แล้วถ้าเกิดว่าใช้ตายานอันที่ 3 ไปเนี่ย เมื่อตายเนี่ย แล้วฟื้นคืนชีพชุบตัวเองขึ้นมาเนี่ย นั่นหมายความว่า buff อัตราหลบหลีกแล้วก็เลี่ยง damage เนี่ย จะหายไปทั้งหมดนะ แต่ถ้าเกิดว่าตายไปแล้วสร้าง damage ให้เป้าหมายเนี่ยก็คือจบไปเลยนะอันนี้ก็เป็น ข้อสงสัยข้อที่1เนาะ แล้วข้อที่2เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่า ตายาน 3 อันเนี่ย มีผลตลอด ทั้งการต่อสู้นะ ก็คือ เพิ่มหลบหลีกทั้งหมด 30% และใช้ตายานอันที่2อีกเพิ่มอีก 10% เนี่ย ก็คือ ทั้งหมดถ้าเลือดต่ำกว่า 40% เนี่ย อัตราหลบหลีกและเลี่ยง damage ก็จะเพิ่มทั้งหมด 40% นะ แต่ว่าผมน่าจะเป็นข้อสงสัยข้อที่ 1 มากกว่านะ ก็คืออันที่ 1 เนี่ย เมื่อใช้แล้วก็แลกมากับการโจมตีศัตรูทั้งหมดเนาะ แล้วก็ได้มึนงงเป้าหมายอีกหนึ่งรอบนะ มีโอกาสมึนงง อันที่2เนี่ย ก็หลบหลีกและเลี่ยง damage ก็ยังเพิ่มอีก 10% เหมือนเดิมอยู่นะ แต่ว่าได้เพิ่มมาก็คือฮิวเลือดนะ และอันที่3เนี่ยก็แลกมากับการชุบชีวิต หรือไม่งั้นก็ทำ damage ใส่เป้าหมายนะ อ่ะก็อันนี้ก็เป็นการตีความของ skill ตัวที่2นะ ก็ผมก็ยังมีข้อข้องใจอยู่อีกนิดหน่อยนะ ลองมาดูที่ 7 ดาวดูบ้างนะ 7 ดาวเนี่ย skill แรกนะ พันสายฟ้าพิโรธเนี่ยจะสร้าง damage แล้วก็ทำโอกาสมึนงง 30% เป้าหมายก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามีโอกาส 30% เนี่ยสร้าง damage 2 เท่า นะจาก 20% เป็น 30% นะ แล้วมีโอกาส 50% มึนงงเป้าหมาย 1 รอบนะตัวนี้ก็เท่าเดิมนะ แล้วก็ตัวที่มากเพิ่มมากขึ้นก็คือมีโอกาส 20% ที่สร้าง damage 3 เท่านะ แล้วก็มึนงงเป็น 100% เลยนะ ตัวนี้ ก็คือได้เคาน์เตอร์แล้วก็ได้ stun ชัวร์ๆ 100% นะ ตัวนี้ก็เพิ่ม อัตราคีแล้วก็อัตราฝ่าโจมตีขึ้นมานะ ที่ 7 ดาวเนี่ยก็เป็นตัวที่ item ที่ดีมากเลยนะ เพราะว่ามีถ้าเกิดว่าติด damage 3% เนี่ย3 เท่าเนี่ย stun ได้ stun 100% เลยนะ 7 ดาวก็เป็น item ที่แจ่มมาก7 ดาวที่ว่าเป็น item ที่ดีมากนะ แต่กว่าจะถึง 7 ดาวได้ก็น่าจะนานอยู่นะ สำหรับยันพิทักษ์ไทกงก็ มีแค่นี้เนาะ และตอนนี้ก็มีกิจกรรมฉลองเทศกาลเข้ามานะ ก็สามารถ ซื้อยันไทกงมาได้แล้วนะ ก็ ต้องใช้ทั้งหมด 100 เศษนะครับ ยันไทกงนะ ก็เท่ากับของอย่างอื่นนะ แต่ว่า ตัวนี้ถ้าเกิดว่าจะซื้อก็มีให้ใช้ทองซื้อได้ 9 ครั้ง ทั้งหมดก็ 45 เศษนะ แล้วที่เหลือก็ต้องใช้เป็นแกะนะ แกะก็ต้องใช้อีก 110 อันนะ ถ้าเกิดว่าซื้อแบบประหยัดประหยัดหน่อยก็ ประมาณ 500 กับอีก 1 บาทนะครับ ขาดอีก 100 เศษเนี่ย ก็ใช้ 500 กับอีก 1 บาท คือแบบถูกที่สุดแล้วนะ แบบเป๊ะๆเลยนะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ กลศึกนะ แต่ว่าราคาตัวนี้ค่อนข้างแพงเลยนะสำหรับกลศึกตัวนี้ก็ใช้ 100 เศษเหมือนกันนะ แต่ว่าแกะเนี่ย จะใช้เยอะหน่อยนะ ใช้ทั้งหมด 500 อันเนี่ย ก็ราคาก็ประมาณ 4-5 พันได้มั้งเนี่ยตัวเนี้ยนะสำหรับ กลศึกนะ ร้านค้าตัวนี้ก็ยังไม่มี อะไรเข้ามาใหม่นะ ร้านค้าตำลึงนี่ก็มีแต่ ยันไทกงนี่แหละนะ ชิ้นส่วนแม่ทัพลุงนี่ก็ รอซื้อจาก แพ็คสัปดาห์เอาดีกว่านะ จะถูกกว่านะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ